สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินเกมมิ่งพบกับชายสยามในรายการเพลินกับเกม Dynasty Warriors 8 นะครับ หรือก็คือตำนานสามก๊กนั่นเอง ตอนนี้เราอยู่ในมุมมองของจ๊กก๊กหรือว่าชูกัว เนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามชมได้เลย หลังจากที่จ๊กก๊กได้รับชัยชนะอย่างงดงามที่ภูเขาติ้งจุน ก็ทำให้เขาสามารถบุกยึดพื้นที่แถบฮั่นจงได้ทั้งหมด ในขณะนั้นกวนอูที่ประจำอยู่ที่จิงโจวหรือว่าเกงจิ๋วเนี่ยก็ได้ระดมพลเตรียมยกทัพไปบุกทัพของโจโฉด้วยเช่นกัน จิงโจวเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญแล้วก็ไม่เคยมั่นคงมาตลอดเลย เพราะมันมีข้อพิพาทขัดแย้งกันชิงกันไปชิงกันมา แต่ในตอนนี้หลังจากที่เล่าปี่ได้ครอบครองอี้โจวได้สำเร็จแล้ว งอก๊กก็ได้ขอว่าเฮ้ยขอจิงโจวคืนได้ไหมตามที่สัญญากันไว้อะตอนแรกพอเล่าปี่ขอยืมไว้ก่อนตอนนั้นยังไม่มีเมืองเป็นของตัวเองใช่ไหมล่ะ แต่ถึงกระนั้นก็ตามครับ กวนอูก็ปฏิเสธเสียงแข็งเลยว่าจะไม่คืนจิงโจวให้ เพราะว่าจิงโจวเป็นของท่านพี่แล้วก็เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการรวมแผ่นดินข้าไม่คืนให้เด็ดขาดหรอก สายสัมพันธ์ของจ๊กก๊กและงอก๊กก็เริ่มขาดสะบั้นลง ในช่วงเวลานั้นเอง กวนอูก็ยกทัพไปบุกที่ค่ายของวุยก๊กแห่งหนึ่ง ก็คือฝานเฉิงหรือภาษาไทยคืออ้วนเซียนั่นเอง ซึ่งเมืองฝานเฉิงตรงนี้ต่อไปก็จะเป็นสุยชางได้ก็จะเป็นเมืองที่โจโฉประจำการอยู่ กวนอูหวังจะเผด็จศึกให้หมดเลย เพราะว่าทางเล่าปี่ก็ยึดฮั่นจงได้แล้ว ฝั่งเขาก็ถ้าทะลุขึ้นไปได้ก็ไม่ใช่แค่ทำให้โจโฉเสียศูนย์ แต่ว่าอาจจะจัดการโจโฉได้เลยในทีเดียว และการกระทำของกวนอูนี้ก็เป็นที่น่าจับตามองของวุยก๊กและงอก๊ก ทั้งหมดทั้งปวงนี้เป็นความต้องการของกวนอูที่จะรวบรวมแผ่นดินให้กับเล่าปี่ เพราะว่าเขาประจำการอยู่ในเมืองไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เหมือนไม่ได้ตอบแทนบุญคุณของเล่าปี่ผู้ซึ่งเป็นพี่ร่วมสาบานของเขา เทพเจ้าแห่งการรบกวนอู แล้วก็ลูกๆของเขา กวนสัว กวนซิง กวนหยินผิง มีกำลังใจอย่างแรงกล้าที่จะโจมตีเข้าไปที่ฝานเฉิง หรือว่าอ้วนเซีย แต่จริงๆแล้วลูกสาวเขาเนี่ยกวนหยินผิงนี่คงจะไม่ได้ออกมาร่วมรบด้วยนะครับ เพราะว่าผู้หญิงเขาไม่ได้รบอยู่แล้ว แต่ว่าในเกมนี้เขาถูกนำเอามาใช้เป็นตัวละครในการเล่นด้วย เพื่อเพิ่มความหลากหลายนะครับ เป็นสีสันเฉยๆโอเค ตอนนี้เราจะมีกวนอู กวนหยู่นะครับ กวนสัวลูกชาย กวนซิงเหมือนกัน แล้วก็กวนหยินผิงลูกสาวนะครับ เอาใครดี มีตั้ง4ตัวนะครับ กวนหยินผิงแล้วกันเป็นตัวละครที่มาใหม่สุดเนาะ โอเค แล้ว22 ผมใช้อาวุธ3ดาวได้เนาะตามที่บอก อาวุธก็จะเป็นอาวุธเขาก็จะเป็นเนี่ย เหมือนกับเป็นอะไรอะเหมือนหาบไข่ปิ้งมาขายอะไรแบบนี้ปะ คล้ายๆเนาะ เหมือนหาบนะครับ แล้วก็มีลูกตุ้มอยู่ตรงกลาง เอ้ยตรงปลายนะครับ ก็3ดาวเอาอะไรดี อันนี้4เยอะไปนะครับ อันนี้ก็ได้ Triumph ก็โจมตีไปเพิ่ม Rage Gauge แล้วก็โอเค แล้วก็ป้องกันจากด้านหลังได้ด้วย Awareness โจมตี Explosive ด้วยระเบิดนะครับ โจมตีแล้วระเบิด โอเค ไม่เป็นไร อาวุธที่2 อันนี้แหละ อันนี้เนี่ย Halberd นะครับ ก็เป็นเมื่อกี้อะไร เมื่อกี้เป็นเทียน อันนี้ก็ต้องเป็นตี้นะ3ดาวนะครับ อันนี้หรืออันนี้ดี อันนี้ดีกว่าเยอะดีนะครับ <laughs> ความสามารถเยอะดีไม่เป็นไร ความสามารถอะไรก็ได้ Quick Learner เปลี่ยนดีกว่าครับ เป็น Havoc เพิ่มระยะในการโจมตีเราด้วย Attack Boost เหมือนเดิม อันนี้เหมือนเดิมนะครับ
I promise to give my best and live up to my brave father's reputation.
ข้าสัญญาว่าจะทำเต็มที่แล้วก็ดำเนินชื่อเสียงของพ่อไปให้ถึงที่สุด ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกหนักแล้วก็เป็นฤดูน้ำหลากด้วยนะครับ
The enemy are scouting frequently.
ศัตรูมาสอดแนมบ่อยมากเลย
Their main force will attack soon.
สงสัยทัพใหญ่ของเขากำลังจะบุกในไม่ช้านี่แหละ
So they let us take the castle before surrounding us.
แสดงว่าเขาตั้งใจจะให้เรายึดเมืองได้แต่ แรกแล้ว
Just been dancing to their tune?
นี่เราหลงกลมาตั้งแต่แรกเลยเหรอเนี่ย
This never-ending rain, too.
แล้วก็ฝนตกไม่หยุด เลยเนี่ย
They surely plan to make use of it.
พวกมันต้องคิดวางแผนอะไรเพิ่มเติมแน่ๆเลย คือ <laughs> หลุดออกมาเลยนะครับ เพราะว่าแบบ เมื่อก่อนอาจจะแบบมีดินมีอะไรผสมไม่ได้แบบเป็นคอนกรีตสมัยนี้เนาะ
It's okay.
เอานะ
We can win.
พวกเราต้องชนะสิ
So long as we all fight. Together.
ตราบใดที่พวกเราร่วมแรงร่วมใจกันน่ะ
I have shared my brother's ambition,
ข้าต่อสู้เคียงข้างกับท่านพี่มา
and now I have seen my children grow so strong.
และในตอนนี้ลูกๆของข้าก็แข็งแกร่งขึ้นมากเลย
Though I have lived through chaos, what a full and satisfied life it has been.
แค่นี้ข้าก็มีความสุขในชีวิตมากแล้วล่ะ ถึงแม้ว่าข้าจะเกิดในยุคสงคราม
Father?
ก็ตาม
Is something the matter?
ท่านพ่อมีอะไรหรือเปล่าครับ
My children,
ลูกเอ๋ย
your era,
ยุคของพวกเจ้า น่ะ
a new land of benevolence lies before us.
จะได้อยู่ในดินแดนแห่งความเมตตาและมีคุณธรรม
Now,
แต่ในตอนนี้
your honor and courage will be needed more than ever.
เจ้าจะต้องมีศักดิ์ศรีและความกล้าหาญมากกว่าทุกครั้งเลย เอาละ เราจะผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปให้ได้ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในค่ายของฝานเฉิงเรียบร้อยแล้วอ่ะ เรายึดมาได้แล้วเนาะ <laughs> ก็ตามแผนนะครับ ก็เดี๋ยวเราคุยกับ กวนผิงเลยแล้วกัน อันนี้พ่อเราเนาะ กวนอูนะครับ ตอนแรกเนี่ย ทางโง่ก๊กหรือว่าซุนกวนเนี่ยได้มีข้อเสนอเหมือนกันว่าให้เอาลูกชายเขาก็คือ นั่นแหละนะครับ มาแต่งกับกวนหยินผิง หรือว่าลูกสาวของกวนอูเพื่อแบบเกี่ยวดองความสัมพันธ์เพิ่มเติมจะได้แบบว่าพันธมิตรของจ๊กก๊กกับง่อก๊กจะได้เป็นปึกแผ่นเหนียวแน่นต่อไป แต่ว่ามันเคยมีเหตุการณ์ที่ง่อก๊กเคยจะขโมยอาเต้าไป แต่ไม่ได้อยู่ในเกม แล้วก็มีแผนใช้ผู้หญิงก็คือซุนซ่างเซียงนะครับ แต่งงานกับเล่าปี่แต่งเพื่อทางการเมือง แล้วก็กักขังเล่าปี่ไว้ที่ง่อก๊กไม่ปล่อยให้กลับมาบริหารงานในฝั่งตัวเองได้ ซึ่งนั่นก็ทำให้กวนอูระแวงเหมือนกันว่าเดี๋ยวลูกสาวเขาจะโดนเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ก็เลยปฏิเสธไปแล้วก็ด่าไปด้วย นั่นก็เป็นจุดที่ทำให้ง่อก๊กไม่พอใจนะครับ โอเค พวกเราต้องร่วมมือกันแล้วล่ะ
Everyone,
นะครับ
keep up the fight. We must seize Jing Province in order to establish Brother's Kingdom.
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอดูนิดหนึ่งท่าไม้ตาย เอ้ยท่าการโจมตี เบา2หนัก2มีการทุบอ๋อมีการยกอะไรขึ้นมาแล้วก็ทุ่มด้วยเหรอ แล้วก็เบา3หนัก2นะครับ มูโซใช้ได้2ท่าโอเค ได้อยู่นะ เอาละเราจะต้องปกป้อง จิงโจจาก
I am honored to be fighting alongside my brothers.
พวกมันให้ได้
I must give it my all.
ข้าจะทำเต็มที่เลยท่านพ่อ ได้เลย เดี๋ยวจัดการให้เลยนะจ๊ะ
I shall show you how a battle is won.
ไหนไหนโอ้โหเนี่ยเหรอโอ้นี่คือยกอะไรขึ้นมานี่คือยกหินเลยเนาะแล้วเบา3ล่ะ
I have opened the floodgates.
I hope you're ready.
May you drown in the raging currents, Guan Yu.
โอ้ยเพิ่มพลังโจมตี เฮ้ยตายตายตายผังเต๋อหรือว่าบังเต็กเนี่ยปล่อย floodgate ก็คือปล่อยเขื่อนกั้นน้ำอ่ะทำให้น้ำท่วม เมืองนะครับแล้วก็น้ำท่วมตรงนี้หมดเลย
I cannot believe that I let them carry out their flood attack. I shall never live down this disappointment.
นี่ไง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะ ใช้แผนน้ำท่วมแบบเนี้ย
No choice but to abandon the castle. Everyone, begin the retreat.
ก็คงไม่มีทางเลือกแล้วอ่ะจะต้องทิ้งเมืองออกมาแล้วแหละทุกคนเตรียมหนีเร็วโอเคเดี๋ยวเราต้องไปทางหนีตรงนั้นนะเ ดี๋ยวเราไปหาท่านพ่อก่อน
I shall keep the enemy at bay.
นะครับ
Father, you and the others make your escape.
เดี๋ยวข้ากวนผิงหรือกวนเป๋งจะสกัดพวกนั้นให้เองนะครับท่าน พ่อ
Forgive me.
ท่านพ่อหนีไปก่อน
Stay safe, my son.
ขอให้ปลอดภัยนะลูกโอเคเดี๋ยวเราจัดการตัวนี้แล้วเดี๋ยวตามท่านพ่อไปนะครับ
After we all tried so hard.
พวกเราต้องมาหนี อย่างนั้นเหรอ
It's as bad as you see. Could you please lend me a hand? You're going to face me.
I hope you're ready.
Step forward.
ไปหยีจิ้นเหรอ
You performed great as always.
อีกิ มก็มาอยู่ตรง นี้นะครับเป็นคน
There was no need for my strategy.
สำคัญเหมือนกันเราต้องจัดการดีกว่า
You are not going to like the outcome of this encounter.
จัดการเขาให้ ได้ดีกว่า นี่เพิ่มพลังโจมตีด้วยเหมือนท่านพ่อไงท่านพ่อก็มีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นได้เหมือนกันเนาะเป็นท่าเขาเนาะแต่ม้าเรากากกว่านะครับ ไม่ <laughs> เป็นไรม้าเขาเซ็กเทานี่ นะ
Could I let them surprise me like this?
You performed great as always.
จัดการใน กิมได้แล้วตามท่านพ่อไปดีกว่า
There was no need for my strategy.
เราต้องรีบหนีไปที่จุดเขียวๆตรงนั้น
You will not get past me.
เฮ้ยผมเห็น จุดแดงๆมันโผล่
Prepare to meet your death by my blade.
ขึ้นมา เป็นแอมบูชอีกแล้วใช่ไหมดักซุ่มใช่ไหม
Ambush. No matter. We will not let them get the better of us.
ไม่เป็นไรหรอกยังไงเราก็ต้องหนีให้ได้
Watch this.
Everyone, please be safe.
นี่ข้ามาได้แค่นี้ใช่ไหมท่านพ่อรักษาตัวด้วย
Forgive me, son.
กวนผิงหรือว่ากวนเป๋งเสียชีวิตลงแล้วนะครับ
Promise not to let your efforts go in vain.
ข้าจะไม่ให้ลูกข้า ตายอีกเด็ดขาด
Will not lose any more of my children.
เลย
Everyone, we must get out of here alive.
เราทั้งสามคนจะต้องกลับไปอย่างมีชีวิตอยู่เราจะไม่ตายเด็ดขาดนะลูกๆจำไว้ได้เลยท่านพ่อ
I am proud to have You for a daughter.
ข้าภูมิใจที่มีลูกๆอย่างพวกท่านจริงๆได้เลย เดี๋ยวเราจะรีบทะลวงเข้าไปนะครับเราเปิดทางให้กับท่านพ่อดีกว่า ท่านพ่อจะได้กลับไปสมทบกับเล่าปี่ได้ด้วย ก็บุกไปทางฮั่นจงอะเนาะ หมายถึงยกทัพไปนะครับเฮ้ยเรามาถูกทางมั้ยเนี่ยถูกแล้ว ตรงนี้มันมีทางกั้นอยู่งั้นก็ต้องเลี้ยวมาทางนี้ถูกแล้ว โอเคจัดการไอ้นี่ไปก่อน
You're going to face Step forward.
อย่ามาสกัดกั้นทัพของท่านพ่อนะ เขาป้องกันนะ <laughs> เขาป้องกันนะเราจะตียังไงโถเอ้ยยกหินดีกว่า ยกหินหน่อยนะ ให้มันแบบนั่นแหละนั่นแหละ
I'm pulling back for now.
ของจริงๆเราเก็บ
I must do what I can to keep up with my brothers.
หรือไม่เก็บก็ได้นะอาวุธมันก็ไม่ได้ดีมาก เรามันต้อง
Father would be very proud of you, Yingping.
เอาไปผสมอีกทีหนึ่งอะช่างมัน ก็
It appears that resistance is futile.
gatekeeper ใช่ไหมกันประตูอยู่นะครับโอเค อ้าวทัพข้างบนก็เริ่มแย่ครับเห็นไหมมีน้ำท่วมเมืองด้วยเราก็เริ่มโดนจัดการไปทีละคนทีละคนแล้ว กวนผิงหรือว่ากวนเป๋งที่เป็นลูกชายก็ตายแล้วเหมือนกันด้วย
We're almost there. The escape point lies just ahead.
โอเคอีกนิด เดียวท่านพ่ออยู่แค่ข้างหน้านั่นเอง
I'll let you go for now. Don't think you've won!
มันเลยมันเลย
You fight very well, little sister. Perhaps you took after father the most.
โอเค
Halt, Guan Yu.
เอาเฮ้ย
You shall perish here within the shadows of Fan Castle.
หลุยเห มิง ลี่ บอง หยุดเลยกวนอูเจ้าไม่มีทางออกจากฝานเฉิงได้หรอก
You cowards! How dare you break our alliance?
ไอ้พวกขี้ขลาดเอ้ย บังอาจมาขัด พันธมิตรของท่านเล่าปี่ได้
It seems we have nowhere to run!
ไง แบบนี้มันผิด สัญญากันนี่หว่า
I shall slay you and reclaim Jing Province. Prepare to die, Guan Yu.
เอาก็ท่านไม่คืนจริงโจเองอะกวนอู
Master Guan Yu, I have come to assist you. You can escape this way.
Watch this.
ข้ามาช่วยแล้วท่านกวนอูหนีมาทางนี้เลยโอ เคงั้นเดี๋ยวเรา
I'll make it home alive if it's the last thing I do.
ตามหมีฟาง ไปนะครับ บีฮอง เดี๋ยวเราจัดการ
Watch this.
พวกนี้ก่อน
I wish we could have spoken more.
I will reduce you to mere ashes when I'm done.
หลุยเหมิงใช่ไหมมาใช่ไหมเดี๋ยว
I shall be your opponent.
นี่ counter attack นะครับแล้วก็ โอ้โหดวลใช่ไหมดวล
I am proud to have you for a daughter.
ดวลดวลดวล โอเค
I have failed.
โอเคเขาหนีไปก่อนใช่
However,
ไหม
this is not the end.
ถอยทัพไปแล้วนะครับหลุยเหมิงเยี่ยมเลย ถอยไปก่อนนะจ๊ะ
Where did I go wrong?
ตามท่านพ่อไปดีกว่า
Things don't look too good.
ไอ้พวกนี้มันก็แค่นั้นแหละ นี่เปิดมูโซมาวิ่งอย่างเร็วอ่ะ เดี๋ยวก่อน
Where did I go wrong? Things don't look too good.
ม้าเหลียงเริ่มแย่แล้วนะ
Oh no! The gates won't open!
เฮ้ยแย่แล้วประตูไม่เปิด
What is the meaning of this?
อะไรบีฮองท่านทำอะไรเนี่ย เดี๋ยว ท่านพ่ออยู่ไหนอยู่นี่ใช่ไหม ไม่ใช่นี่ลูกท่านลูกท่านพี่นี่ท่านพ่ออยู่ข้างหลัง ท่านพ่ออยู่ข้างหลังแล้วเดินตามท่านพ่อก็ได้ เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด
Guan Yu! You think you're so tough, but I am Here to take your head!
กวนอูถ้าเก่ง นักก็ข้ามศพข้าไปก่อนเถอะ
I refuse to take orders from you any longer. The time has come to repay you for treating me so badly.
ที่ผ่านมาท่านเลี้ยงดูข้าอย่างแย่เลยแหละต้องมาคิดบัญชีกันหน่อยแล้ว
Care of myself.
Betrayed father. I must do whatever it takes to put a stop to them.
โอ้โห แบบนี้ก็คือกบฏใช่ไหม
What?
แบบนี้คือ
Reinforcements have arrived from Mount Dingjun.
หลอกลวงเราเหรอ อ๋อกองทัพจ๊กก๊กก ลับมาจากติ้งจุนแล้ว
Everyone has already been forced to flee.
มาช่วยเราแล้ว
It seems as though we arrived too late.
เฮ้ย เหมือนเราจะ มาสายเกินไปนะเนี่ย
Seems Wei used a flood attack against our forces. This will impede our progress as well.
อะไรอ่ะ มีน้ำท่วมด้วยเหรอ อย่างนี้ทำให้เราเดินทางลำบากเหมือนกันนะเนี่ย ด้านบนน่ะม้าเขียวนะ
Everyone, summon every last bit of strength you have. We must make it through this alive.
โอเค พวกเราวิ่งขึ้นไปทางฮั่นจงกันดีกว่านะ ไปหาท่านพี่เล่าปีกันเถอะ พวกเราจะต้องหนีรอดไปให้ได้
Father would be very proud of you, Yingping. You fight very well, little sister. Perhaps you took after father the most.
I shall be your opponent.
โอเค
I can take care of myself.
มา น่ารักเนาะ เออ เดี๋ยวเราจัดการให้กับท่านพ่อ ก่อน
You sure know how to fight.
จัดการพวก ขุนพลพวกนี้นะครับ
I must do what I can to keep up with my brothers.
ลกซุน เหรอ ลกซุนก็มาใช่ไหม
When duty calls, must be obeyed.
ชิวฮวง
Ballista unit, prepare to fire on Guan Yu.
ซีหลงก็มาเหมือนกัน โอ้โอ้โห โอ้โห มีบาลิสตีด้วย เครื่องยิงธนูนะครับ โอ้โห
Xu Huang, are you so focused on victory that you are willing to fight without honor?
ซีหลง นี่เจ้าต้องการจะเอาชนะขนาดที่ว่าหลงลืมเกียรติยศไปเลยเหรอ
I can take care of
I am proud to have you as your daughter.
สู้กันแบบนี้ มันขี้ขลาดเกินไป แล้ว เดี๋ยวขอเป็นฮาวเบิร์ดหน่อยเป็นง้าว ฟันอย่างรวดเร็วนะจ๊ะ ได้มูโซด้วย ได้มูโซด้วยนะเนี่ยได้มูโซด้วยอย่างดีอ่ะ ยกหินได้ไหม พุ่มใส่บาลิสต้าเลย นี่แน่ อีกตัวหนึ่งใช่ไหมอ๋ออีกสอง โอเค ไม่ยากไม่ยาก แค่อย่าโดนมันยิงแค่นั้นเอง ถ้าโดนยิงมันจะแบบชะงักเลย โอเค เหลืออันเดียว พวกเราจะได้หลบหนีได้อย่างสบาย โอเค มีใครอยู่ข้างหลังอีกคนหนึ่ง กวนสัวท่านพี่เป็นไรไหม
I'm going to have your head.
ขอทีนึงเหอะ อาวุธเสียเปรียบก็เสียเปรียบ นี่แน่ ทุบไปเลย ทุบไปเลยนะจ๊ะ นี่แน่
You sure know how to fight.
ตอนนี้มัน ไม่ใช่เวลามา
I must do what I can to keep up with my brothers.
สู้กับ ไอ้พวกนี้แล้วนะ
Father would be very proud of you, Yingping.
โอเค
Forgive me, Guan Yu.
ยกโทษให้ด้วยเถอะกวนอู
I wish that I could have faced you one-on-one.
But duty dictates
นี่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแต่ว่ามันเป็นหน้าที่
Nonsense!
ไร้สาระ
As soldiers in the service of our masters, we have no other choice but to fight in single combat.
เราต่างก็รับใช้เจ้านายของตัวเอง มาสู้กันแบบนี้มันก็ถูกแล้ว
Face if you think you are worthy.
มาเจอกันหน่อย ถ้าคุณคิดว่าคุณแน่จริงอ่ะ อ๋อได้เลยซีหลง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
An excellent display of skill. We shall fight again.
ตามกวนอูดีกว่านะครับ <laughs> เราออกนอ กลู่นอกทางมาเยอะ
You fight very well, little sister. Perhaps you took after father the most.
You won't get away from me, Guan Yu. I am here to personally ensure your death.
แฮหัวตุ้นเหรอ เจ้าหนีไม่รอดหรอกกวนอู มายอมแพ้ตรงนี้ดีกว่า โอ้โอ้แย่แล้วนะครับ จัดการเสี่ยหัวตุนให้ได้ แฮหัวตุ้นนั่นเอง
So you would face me in battle, would you?
จัดการแฮหัว ตุ้นให้ได้นะครับ
Very well.
ซูมาอี้มาด้วยเหรอ
You believe you can beat me? Your stupidity amuses me.
I am proud to have you for a daughter.
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ได้แล้ว เละเทะเลย เรียบร้อย เอาซูมาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ขอหน่อยขอหน่อย
We must pull back for now. But this is all part of my grand scheme.
ข้าต้องถอยทัพก่อน แต่ว่านี่ก็เป็นหนึ่งในแผนเหมือนกัน เฮ้ย เดี๋ยวนั้นเราต้องไปตีข้างล่างใช่ไหม
This is as far as you go. My blade shall be the last thing you see in this life.
เฉาเห รินโจหยิน นี่คือด่านสุดท้ายของเจ้า จงเตรียมตัวตายซะ
For the sake of my children,
โอ้
I will find a way out of here.
แย่ละ
Now, to cut open a path to safety.
เพื่อชีวิตของลูกๆข้า ข้าจะต้องฝ่าวงล้อมนี้ออกไปให้ได้
Then I shall have to force my way through.
โอเค อ้าวอ้าวอ้าว จัดการเฉาเหรินนะครับ นี่ไง
If it's a fight you want,
เงื่อนไขเราไม่ต้องหลบหนีแล้ว
then you've come to the right place.
ให้จัดการโจหยินไปเลย มาเวียง เวียงหน่อย นี่แน่ โอ้โห หาบเร่ของเรา สุดยอดจริงๆ มันต้องทุบลงมาแล้วแหละ กวนอูก็เป็นทุบเหมือนกันเนาะ ลูกยังไงพ่ออย่างนั้นเลย เอ้ยพ่อยังไงลูกอย่างนั้นเลย มา ดูนี่นะ อะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ ลูกเยอะ เอ้ย ทหารเยอะดีนะครับ ขอสักที
There's no stopping me.
ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งข้าได้แล้วล่ะ นะ เรียบร้อย จัดการโจหยินได้แล้ว
Impressive, God of War.
ไม่เบาเลยนี่ เทพแห่งสงคราม อ้าวเฮ้ย
But you are finished.
แต่มันจบลงแล้วล่ะ
Will mean far more than Jing
เอาหัวเจ้าไปนี่มันมีค่ามากกว่าเอาจิงโจวคืนมาอีกนะ
Father!
ท่านพ่อ นี่มันหลุยเหมิงนะครับ หรือว่าลีบองนั่นเอง ทหารแห่งง่อก๊ก ก็คือเมื่อกี้มันถอยทัพไปแล้วนะครับ แต่ว่าตั้งทัพใหม่แล้วก็เอามาอีกรอบหนึ่ง
Father, leave this to me.
ท่านพ่อให้เป็นหน้าที่ข้าเถอะ
Sorry, my son.
ขอโทษที่ต้องทำแบบนี้นะลูก คือคนเนี้ยยังไม่ค่อยเก่งมากนะครับ แต่ว่ามีใจกล้า
I have said my goodbye.
ถือว่าพ่อได้ลาแล้วนะลูก
Yes.
ครับ
Tell my brother
ฝากไปบอกพี่ใหญ่ด้วยว่าข้ารู้สึกเสียใจแล้วก็ขอโทษ
I am
Yes.
ครับพ่อ
Father, wait!
เดี๋ยวสิท่านพ่อเดี๋ยว
My daughter.
เข้มแข็งเข้าไว้ลูกเอ๋ย
Go, my children.
จังหวะนี้แหละรีบหนีไปเลยลูก เฮ้อ วิไอ้พวกทหารชั้นต่ำบังอาจมาล้อมลูกเขาอย่างนี้ได้ไง เดี๋ยว
His face is so tranquil.
สีหน้าเขาดูสงบสุขมากเลย
His soul has been passed on to the next generation.
หน้าตาแบบนี้แปลว่าวิญญาณเขาคงไปในภพหน้าแล้วล่ะ
Impressive indeed. God of War.
ขนาดเสียชีวิตยังเท่เลย ท่านเทพแห่งสงคราม กวนอู กองทัพของจ๊กก๊กส่วนหนึ่งได้หลบหนีออกมาจากฝานเฉิงได้สำเร็จ แต่ก็ต้องชดใช้หนักพอสมควร ซึ่งดูแล้วไม่คุ้มค่าเลย กวนอูสิ้นบุญในสนามรบ เทพเจ้าแห่งสงครามได้สิ้นลมหายใจที่ฝานเฉิง เบื้องหลังของการต่อสู้ที่มีง่อก๊กมาสมทบด้วยเนี่ย เกิดจากข้อตกลงที่ทำกันอย่างลับๆระหว่างวุยก๊กกับง่อก๊ก โดยมีจุดมุ่งหมายคือกวนอูที่จิงโจว วุยก๊กเองก็กลัวกวนอูจะยกทัพขึ้นเหนือเหมือนกัน ก็เลยเสนอกับง่อก๊กว่าถ้าเกิดร่วมมือกันเดี๋ยวจะคืนจิงโจวให้ ซึ่งง่อก๊กที่หงุดหงิดมากพอแล้วกับการที่จ๊กก๊กผิดคำสัญญา ก็เลยรีบรับข้อเสนอนี้เลย ง่อก๊กได้ยุติพันธมิตรกับจ๊กก๊กแล้วก็บุกไปที่จิงโจวเพื่อที่จะจัดการกวนอู ก็เลยยกทัพมาสมทบกับวุยก๊กด้วยในที่สุด ผลสรุปของเหตุการณ์นี้ก็คือ กวนอูถูกจัดการ วุยก๊กได้ความสงบสุขมาชั่วระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็ง่อก๊กได้จิงโจวคืนไป ท่ามกลางความวุ่นวายที่แผ่นดินได้ตกออกเป็น3ส่วนแบบนี้ ก็เป็นสถานการณ์ที่คับขันมากจริงๆ เพราะแต่ละก๊กก็อยากปกครองแผ่นดินในแบบของตัวเอง ดังนั้นบ้านเมืองจะต้องประสบความวุ่นวายอีกครั้งแล้วครั้งเล่า และแล้ว ข่าวร้ายก็ตกไปถึงหูของเล่าปี่ที่เฉิงตู
Brave children,
เป็นไงบ้างหลานๆ
where is your father?
แล้วพ่อของพวกเจ้าล่ะ
Father said
ท่าน พ่อฝากมาบอกว่า
to tell you that he was sorry.
เสียใจแล้วก็ขอโทษที่ทำภารกิจไม่สำเร็จ
No. Guan Yu!
โธ่กวนอู
My lord!
รายงาน
Not now.
ไม่ใช่ตอนนี้
Please!
ไม่ได้แล้วท่าน
Zhang Da of Zhang Fei's forces has turned on us!
ทหารของเตียวหุยก่อกบฏแปรพักไปแล้วท่าน
He and his men have slain Master Zhang Fei and joined with Wu!
เขาลอบสังหารท่านเตียวหุยแล้วก็ไปสวามิภักดิ์ต่อง่อก๊กแล้วครับ
No.
ไม่นะ
Not Zhang Fei.
จะเป็นเตียวหุยอีกคนไม่ได้อะ
Wu has shown us their true colors, my lord.
ง่อก๊กได้แสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาแล้วนายท่าน
My lady,
ฮูหยิน
forgive me.
ยกโทษให้ข้าด้วย
I fear this will be hard on you.
นี่คงจะเป็นเรื่องยากลำบากสำหรับท่านแน่ๆ
Yet,
แต่
I no longer have any choice.
ข้าไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนี่นะ
We must defeat Wu and Wei
ข้าก็ต้องปราบง่อก๊กด้วยแล้วก็วุยก๊ก
and rule this land.
เพื่อรวมแผ่นดินนี้
That is how I shall honor my fallen brothers.
มีแค่วิธีนี้เท่านั้นที่จะเป็นเกียรติแก่น้องๆของข้า โอเคครับก็หวังว่าจะได้รับความเพลิดเพลินนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ